สวัสดีจ้ามื้อนี้เพ็ญไก่น้อยกับเข้าสวนกล้วย มาอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกแล้วจ้ามาเบิ่งกล้วยเพิ่นว่ากล้วยเพิ่นนี่สุกหมดนี่จากเฮ็ดหยังอยู่น้อเพิ่นว่าซั่นพู้นตัวนั้นแม่นบ่นั่นตัวนั้นมันบ่แม่นเด้นั่นตัวนั้นของเพิ่นตัวเดี๋ยวเราต้องต้องถามยายก่อนยายเป็นตัวนี้แม่นของยายบ่นี่อ่ะตัวนี้ก็แก่แล้วแก่แบบเต็มที่จ้ะโอ้มื้อนี้ลมลมหนาวเริ่มมาแล้วนี่จ้ายากข้าวยากน้ำอยู่ยายเลยบ่ได้มา <laughs> อ่ามันเอ็นลงก่อนเด้อหน่อยเด้อ
เออดึงให้มันลงไป
อืม มันเอ็นมันเอ็นแล้วมันก็ตัดยากแหน่จักหน่อยกรีดๆเอาก่อนเจ้าอย่าไปดึงแบบนั้นไอ้น้อยเราสิเก็บแขนแล้วก็เลยดึง
ตัดให้มันพอนี่ดึงบ่ต้องให้มันหักลงนะให้ให้พอตัดได้
เครือใหญ่อยู่เนาะข้างกิเดอีกละกล้วยน้ำว้ากำลังออกอีกเนาะหลายเครืออยู่ตัวละ
เออหลายอยู่
โอ้เสียงธนูวาว
ว่านั่นอยู่ อยู่กับบ้านเขาก็เฮ็ดคือกันเขากล้วยน้ำว้าเขาก็เอาเด้
จ้าอืมเอาวางไว้นี่กันคุณไปตัดเครือข้างในกันข้างในกันก็ได้ตัดอืม
เออเอามันลงไปทางก่อนก็ได้นี่ก็พอกระเทิน
เดี๋ยวตอนนี้ทางออกทางมาเอาเนาะก็เบิ่งข้างในก่อน
พอกระเทินกลับไปหัน
จ้ะแก่แล้วแต่ตอนนั้นลมหนาวบ่อยบ่อยมาแล้วเนาะ
ว่าหอดวังหันเองไรว่ามาเอากล้วยคือบ่เห็นมาตา
<laughs> มื้อวานว่าสิมายายอันนั้นอันก็เลยอันค่ายากทอดอยู่ก็เลยโทรบอกป้าเพ็ญว่าอั่นมื้ออื่นเด้อว่าซั่นข้อยสิไปก็เลยบอกเลานะเลาได้บอกบ่ยาย
บอกเพราะว่าแม่เพิ่นบ่ได้มาดอกเพิ่นยากลูก
อ๋อ เออ
ตัวนั้นกับตัวนี้น้อยๆเดี๋ยวจังสิมาเอาพร้อมกันล่ะสองสามเทื่อ
ตัวนี้แก่จนว่าดำเนาะ
อืม ตัวนี้เจอยู่นั่นเจเพื่อน ออกแล้วไง
ยายกำลังขยายใบใหม่อีกแล้ว ตัวนั้นก็แก่แล้วเนาะไอ้น้อยเนาะ ตัวนี้ก็แก่แล้วนี่ แก่เปียกดำเลยเปลือกดำเลยพูนตัวพูน
รถบ่
เออมันโลน ตัวนี้ แก่แบบเต็มที่ แม่นบ่ ตัวนั้นก็แม่นเนาะ เออต้นเดียวกันละเงาเดียวกันล่ะ
แก้บ่
เอแล้วมันออกติดกันล่ะแต่ว่ามันบ่นี่นะมันออก
แก่ เออมัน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 ออกติดกันล่ะแต่ว่ามันหันเครือมันเป็นคือจังบ่แก่เนาะเหลียวเบิ่งเนาะ
เนี่ยเออ มันเบิ่งคือบ่แก่อันบ้านนี้ว่ามันออกไล่ๆกันเลย
แต่ว่าอืม อ๋อมีฮอดต้นเตยพุ่นตัวนี้
สองเที่ยวสามเที่ยวนี่แต่ว่าตัวนี้หันบ่พร้อมกันดอก กับตัวนี้มันสิบ่พร้อมกัน ว่าจังซั่นก็ เฮ็ดกินคือเก่า จะมาแบบเรื่องเลยว่า
คันนั้นบ่เอาแล้วก็บ่ได้มาง่ายก็สุกถิ่มมาติ
บ่บ่ได้มาง่ายเอานะก็สิว่านี่
อืม อัน
ได้มา
<coughs> ยายคันมีเครือสองเครือน่ะก็ให้ประเพ็ญโทรไปโลดเด้อ
เออ
บ่ได้ว่าดอกโทรไปเลย
กันว่าสองสามเที่ยวมันแก่ก็มาเอาแป๊บเดียว
จ้าเพราะว่ามันอยู่ใกล้มันได้มาง่ายอยู่
สุกถึง มันสุกถึงไป แล้วเดี๋ยวว่า
ยายว่ามันสุกถิ่มนี่จากแล้วเหมือนเพิ่นก็บ่ค่อยได้มาสวนเรานำเนาะ ไปหม้องใหม่หรืออั่นหม้องมันก็หลายเนาะช่วงนี้กล้วยมันออกหลาย อืม ตัวตัวพุ่นทางพุ่นก็บ่ทันได้นี่ดอกเนาะบ่ทันได้แก่
ฟ้าปลูกปลูก
อืมปลูกข้าวโพด
ข้าวโพดเต็มเลย เป็นอย่างไร
เออ
เราถ้าหาจะไหน
ตากับยายเลาปลูกข้าวโพด โอ้มันเผือกขุดแล้วตัวนี้เนาะยายเนาะ เผือกมันก็ขุดแล้วนี่ นะโอ้ ยองยองไปก่อนโอ้นี่ผักอีตูลาวแม่นบ่นี่ยายนี่ อืมผักอีตูลาวดิ เราปลูกผักอีตู ปลูก
บ่ตัวนั้นบ่ทัน
บ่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 ทันแก่พุ่นตัวพุ่นตัวพุ่น
ทันแก้บ่ทันนั่นเด้อ
อืม
มันสิไปออกพร้อมๆกันแม่นบ่สิว่า
ตัวนี้จะเข้าไปนี่
เอออันนี้จัง
อืม
คันว่ามันแก่ก็สิให้ไปโทษไป
ตัวตัวอันที่มันยายว่าสุกน่ะยายคือบ่โทรไป
มัน
มันบ่หลายหวี
มันบ่หลายหวีสองสามหวีเออ
โอ้บ่หลายหวีเอาไว้พอได้ต้มกินเนาะ
เออ เพราะว่าเพิ่นบ่มาเอาก็สร้างดอก
อืม อืม
ตำนี้ครับ
พอได้ต้มกินว่าติ
บ่ต้มเหรอปิ้งเขาปิ้งเขาย่าง
ปิ้งกินเด้อ
ว่ากล้วยหลายบ่ไปหมดงานเลย
จ้าหลายอยู่หัวแต่เฮ็ดแล้วเมื่อวานนั่น
อืมเฮ็ดทรงเฮ็ดทรงเขาเลย
จ้าคันว่าอั่นสิมามื้อวานเลยก็อั่น แบบมันคือคือสิทอดนานแล้วนี่ก็เลยว่าเออมื้อนี้จั่งมาซั้นเดะ
เออบ่เป็นหยังดอกมัน นี่บ่ทันดอก
บ่ได้เป็น
ตัวนี้ก็บ่ค่อยแก่ปานใดเดะนี่หน่อยหนึ่ง
เออมันบ่อย่าแบบมันหลังมื้อนี้
อืม
มือสองมือมัน ก็สิว่าคันว่าบ่มาเอาตัวนี้ล่ะ
มันสิสุก
เฮ็ดแล้วมันก็สิแก่ถิ่ม
อืม
จะได้ได้คือ มันนั่นหวีใหญ่ไหมเจ้าใหญ่
หวีหวีเออหวีมันใหญ่เขี้ยมันใหญ่
อืม
ตัวนี้ก็ใกล้สุกแล้วแต่สีดำละ
ตัวนี้ก็พอมันมันเปลือกมันลายแล้วก็สิว่า
เปลือกดำละ เปลือกลายไปเอารถสายเขามาพี่เลยหน่อยบ่ต้องหิ้วก็ได้
หนักหนัก
เออมันหนักแขน
สองสามเชือกสี่เชือก โอ้ยเมื่อยกับสูงอายุแล้วเอ้ยบ่ไหว อันนี้ก็ นี่ข้าอยู่พุ่นเอาวันศุกร์
ให้น้อยไปเอา
เออตายตายผู้เฒ่าก็หาเงินผู้เฒ่าไปใส่
ฮะ
สูงอายุแม่
เป็นเป็นหยังกะยาย
หาเงินผู้เฒ่าเบิกมากก็เอาไว้ใส่สูงอายุอันนี้ก็บ่ทันเขานี่อยู่กับบ้าน
อ๋อ
สามร้อยกว่าเพิ่งสูงอายุนำก็จักสิมาจักตกอีกดอก
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
เออตาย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  บ่ไหว มันได้เฮ็ดแล้วเฮาซ้ำนี่ก็ย้านมันบ่รอดก็เฮ็ดเฮ็ด
อืม แม่นอยู่ <laughs> เบิ่ง
เหลือได้จำได้ก็สิเอาซ้ำนั่น
ผักบุ้งยาย ป๊าเป็นตาผัดแซ่บเนาะยายเนาะ
เออเขา
เป็นตาผัดแซ่บคักอะคือบ่เก็บขายเก็บขายนำบ่นี่
ไป บ่ ยายเพ่นเขาไปขายก๋วยเตี๋ยวรอทวีกิจ
โอ้ เออข้อยเห็นอยู่ข้อยเห็นเลาอยู่ข้อยบ่ทันได้ไปอุดหนุนเลาจักเที่ยอยู่
เขา เออ ไปลองเบิ่ง
เลาเฮ็ดแซ่บเลาเฮ็ดแซ่บก๋วยเตี๋ยวเอาหน่อยเดี๋ยวนับก่อน
ไป หมู่
อ่าเดี๋ยวอ่านับก่อน
อนามัยเขาก็ ไปแต่ก็
อ่านับแหมนับบ่ยายนับบ่
เออก็นับเบิ่งว่า
เอานับเลยหน่อย
เกี่ยวกันนะเจ็บหน้ารถ
เออ
บ่มันนับเบิ่งก่อนหาย่านมันบ่ถือก็เอาเงินเขาซื้อๆมันสิบาป
มันให้ยายนับ
สาม สาม สี่ ห้าหก
เออหก
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่า
นี่บ่เอา
อ่าสิบสอง
สอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ตัวนี้บ่เอาสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองละ
อ่ายี่สิบสองหวี
อืม
ยี่สิบสองหวีก็
ไปมันบ่เอา
ยี่สิบสองหวีก็สิเต็มรถคือเก่าอีกแล้วเนาะ <laughs>
เต็มคือเก่าดัว
โอ้นั่นลงไปละ
เต็มรถก็ซ้ำมาเอาหม่องเดียว
จ้า
ถ่ายรูปกันดีแท้
ฮะ
ได้ถ่ายรูปกันดีแท้
<laughs> จ้าไทยนี่ล่ะไทยมาเอากล้วยนี่ล่ะ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง
เว้าไป
พวกก็ค่อยไปมันเจ้าบ่ได้ขายติมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยว
ใส่
ก๋วยเตี๋ยว
มื้อนี้นะ
เออ
ขายตั้งสี่โมงคือพอดีไปกับอันนี้ก็อาบน้ำข้างบอก
ติ อ๋อเพราะว่าไปซุนหนึ่งไปแต่เช้าโพดบ่บ่เห็นเจ้าขาย
อุ้ยไปแต่เช้าโพดสี่โมงจังได้ขาย
ติอ๋อ
หมายถึงว่า เฮาเฮาเฮ็ดน้ำซุปให้มันได้หนึ่งชั่วโมงนะ
อ๋อ ผักก็สิมาเก็บผักไปใส่ก๋วยเตี๋ยวตินี่อ๋อ ไปแต่แซ่บค่ะเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อน ไปเพ่นไก่หน่อยก็สิกลับบ้านแล้วจ้า ได้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบ เกือบเต็มรถคือเก่า
ตรงนี้ขายดีดอกเนาะอัน เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแต่ว่าเขาขายประจำหลายแล้วเขาบ่ต้องย้านดอก
พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่
หลายละเพ่นเอ้ย
ฮะ
อยากสิลงทุนอันไหนสิได้เงินหลายๆบ่มี
<laughs> อยากแยกร่างได้วะติ
เออพ่อจะได้ซื้อกับข้าวกลับบ้านไหม
อ๋อ
เออเอาขายตัวไป
จ้าสำหรับคลิปนี้เพิ่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้าสวัสดีค่ะกลับบ้านก่อนจ้า
สวัสดีครับ